ผมรักฟุตบอล เหมือนกับคนทั้งโลกรักฟุตบอล เหมือนกับคนไทยรักฟุตบอล
จริงๆก็ชอบฟุตบอล ชอบดูฟุตบอลตั้งแต่เด็ก ชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เล่นบอลมาน่าจะ สิบสี่ ปีแล้วครับ ตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยนะครับ ปีหนึ่งก็หยุดเล่นฟุตบอลเลย ก็คิดถึงฟุตบอลนะครับ
ถ้ามีโอกาสนำความรักเหล่านี้แล้วก็ทำให้โลกของฟุตบอลหยุดที่เมืองไทย ผมจะทำ
เป็นโปรเจกต์ที่ชอบมากๆ ก็เป็น passion ส่วนตัวที่ชอบฟุตบอลอยู่แล้ว ผมในฐานะคนรักฟุตบอล และคนไทยคนหนึ่ง เชื่อว่า The Match เนี่ยจะสร้างปรากฏการณ์สร้าง Impact ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาล แล้วก็จะสร้างความทรงจำดีๆให้กับแฟนบอลคนไทยครั้งหนึ่งในชีวิต
และนี่เป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่ทวีปเอเชียทำได้ The Match Bangkok Century Cup ครับ
แอดไวซ์เองเนี่ยเรารู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตำนานนะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเราจะยังมีโอกาสสามารถที่จะได้จัดกิจกรรมที่เรียกว่าหยุดโลกนะครับ ถ้าทุกคนเป็นแฟนฟุตบอล ผมมั่นใจว่าแมตช์แดงเดือดในใจของแฟนกีฬาฟุตบอลเองเนี่ยถือว่าสุดยอดที่สุดนะครับ เราจึงรู้สึกตื่นเต้นภูมิใจและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมสนับสนุนกิจกรรม The Match ในเมืองไทยครั้งนี้
ในนามของบริษัทกรุงไทย แอกซ่าประกันชีวิตนะคะ แล้วก็ในฐานะที่กลุ่ม แอกซ่า เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะคะ แมตช์นี้เป็นแมตช์แรกใน หนึ่งร้อย ปีที่ออกมาจากนอกเกาะอังกฤษ แล้วก็เลือกที่จะมาเตะที่เมืองไทย
ก่อนอื่นเนี่ยทางยูโรเองเนี่ยก็ได้เคยสปอนเซอร์นะครับกับทางทีม Manchester United นะครับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด การแข่งแมตช์นี้เนี่ยมันให้สัญญาณหลาย ๆ อย่างนะครับ การที่เราสามารถจัดแมตช์ขนาดอินเตอร์แบบนี้ได้เนี่ยกำลังจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพดีเพียงพอที่จะต้อนรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราพร้อมนะครับ
ในนามของสยามพิวรรธน์นะคะ ทางสยามพิวรรธน์เองก็ได้ยึดพันธกิจหลักของบริษัทก็คือว่าการที่เรามอบประสบการณ์ที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ระดับโลกจริงๆ เรามารวมพลังกันทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อพลังของคนไทย Win the World for Thailand ค่ะ